ค่ะวันนี้นะคะเราจะมารีวิวรถสวยไมล์น้อย ไม่ต้องรอของเลขไมล์เพียง หนึ่งพัน กิโลเท่านั้นเอง น้องๆป้ายแดงกันเลย จะเป็นรถอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning, I need a big change, help me feel like
วันนี้นะคะเราจะมาพบกับ Toyota Fortuner สองจุดแปด โฟร์ ดับเบิลยู ดี ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นรุ่นท็อปกันเลยนะคะ ตัวนี้จะเรียกกันว่ารุ่น Legender นะคะ แตกต่างจากรุ่นมาตรฐานตัวอื่นได้อย่างชัดเจนเลยนะคะ ตัวนี้เพิ่มความโฉบเฉี่ยวขึ้นมาด้วยค่ะ ด้วยสัดส่วนกระจังหน้านะคะ แล้วก็มีความแตกต่างมาพร้อมกับดีไซน์นะคะ ที่หรูหราและยกระดับความโฉบเฉี่ยวเพิ่มมากยิ่งขึ้น เรามาเริ่มต้นกันจากไฟหน้ากันก่อนเลยนะคะ แล้วไฟหน้าตัวนี้นะคะ เพิ่มความทันสมัยนะคะ ด้วยไฟหน้า แอล อี ดี Duo Projector เป็นดีไซน์ใหม่สวยงามมากๆค่ะ แล้วก็ตัวนี้จะมีไฟ Daytime ด้วยนะคะ เป็น Daytime Running Light นะคะ รับด้วยไฟตัดหมอกด้านล่างตรงนี้นะคะ จะเป็น แอล อี ดี มาพร้อมกับไฟเลี้ยวด้านล่างตรงนี้เลยนะคะเป็นไฟแบบ แอล อี ดี ด้วยนะคะ แล้วก็ไฟสูงและไฟต่ำแบบปรับอัตโนมัติ แล้วก็กระจังหน้าตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นกระจังหน้าแบบใหม่นะคะ Piano Black สีดำดูๆเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีความพิเศษนะคะ เฉพาะตัวท็อปตัวนี้เลยนะคะ ด้านหน้านะคะ จะมีกล้องติดหน้ารถมาให้ด้วยนะคะ เพิ่มความพิเศษอีกอย่างของคันนี้เลยนะคะ จะเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ สามารถเห็นได้รอบคันนะคะ และยังมีมุมมองแบบ สาม ดี มาพร้อมกับเซ็นเซอร์หน้าตรงนี้ สองจุดเลยค่ะ แล้วตัวนี้นะคะก็จะมาพร้อมกับโลโก้นะคะ โลโก้โตโยต้าขนาดใหญ่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นระบบชะลอการเบรกให้ด้วย ส่วนของล้อคันนี้นะคะ ก็จะเป็นล้อแม็กขนาด ยี่สิบ นิ้วนะคะ สองแปดห้าทับห้าศูนย์ อาร์ ยี่สิบ นะคะ ยางสี่เส้นนี้นะคะ จะเป็นยางใหม่นะคะ เป็นยางของดันลอปนะคะ ยางใหม่จากโรงงานเลยนะคะยางใหม่ๆเลย เพราะว่าตัวนี้นะคะวิ่งแค่ หนึ่งพัน สี่ร้อย โลเท่านั้นเองนะคะร่องยังลึกๆใหม่ๆแบบนี้เลยนะคะ ใช้งานกันได้ยาวๆเลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับล้อแม็กที่เป็นลาย two-tone นะคะ จะเป็นสีดำตัดกับสีเงินนะคะ สวยงามแบบนี้เลย แล้วก็เรามาดูกันที่ด้านข้างกันบ้างนะคะสำหรับด้านข้างนะคะของ Toyota Fortuner คันนี้นะคะ หลังคานะคะจะเป็นหลังคา Top Black สีดำนะคะ กระจกมองข้างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นกระจกมองข้างสีดำนะคะ ปรับไฟฟ้านะคะ เป็นสีเดียวกับหลังคาเลยนะคะ มีไฟเลี้ยวตรงนี้นะคะ จะเป็น แอล อี ดี นะคะ แล้วก็มีกล้องอยู่ใต้กระจกมองข้างนะคะ มองเห็นได้ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะคะสำหรับ Toyota Fortuner ตัวนี้นะคะ ฟังก์ชันจัดมาให้เราเต็มจริงๆนะคะ มือจับประตูนะคะ ตรงนี้นะคะจะชุบโครเมียมนะคะ พร้อมปุ่มกด Smart Keyless นะคะ ด้านล่างตรงนี้นะคะ จะมีบันไดข้างขึ้นลงนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ตัวนี้จะเพิ่มความสปอร์ตนะคะ ด้วยคิ้วโครเมียมนะคะ ตรงนี้จะยาวรอบคันนะคะทำให้รถดูมีมิติ แล้วก็สวยงามมากยิ่งขึ้น มาดูที่ด้านท้ายของตัว Legender คันนี้กันบ้างนะคะ Legender ตัวนี้นะคะก็จะมีสปอยเลอร์อยู่ด้านบนตรงนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามนะคะ แบบ แอล อี ดี นะคะ ไฟท้ายมีการตกแต่งสีดำรอบนอกนะคะ ตรงนี้เรียกดีไซน์ไฟท้ายตรงนี้นะคะว่า แอล อี ดี Light Guiding นะคะ แล้วก็มีแถบสัญลักษณ์ค่ะ มีแถบสัญลักษณ์ตรงนี้นะคะ จะเป็น สองจุดแปด นะคะ แล้วก็ Legender นะคะ ตรงนี้จะมีโลโก้นะคะ ด้านขวาทางนี้เลยนะคะ จะเป็นโลโก้ของ Sigma โฟร์ นะคะ บ่งบอกถึงขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ จะมีไฟทับทิมด้านล่างนะคะ ตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ ตัวนี้จะมีเซ็นเซอร์หลังนะคะ มาให้ทั้งหมด ห้า จุดเลยค่ะ ค่ะ และที่สำคัญนะคะ ตัวนี้นะคะ ก็จะมีระบบเซ็นเซอร์คลิกนะคะ ตัวนี้สามารถเปิดปิดประตูท้ายนะคะ เปิดปิดท้ายตรงนี้นะคะ โดยที่เราไม่ต้องสัมผัสกับตัวรถเลย ค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ด้านในของ Toyota Fortuner Legender กันเลยนะคะ มาดูกันว่า Toyota ตัวนี้นะคะ Fortuner ตัวนี้นะคะ กับตัวเก่านะคะ อันไหนมีความแตกต่างยังไงกันบ้างนะคะ มาเริ่มจากตัวเบาะกันก่อนเลยนะคะ เบาะคู่หน้าตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ สีดำสลับขาวนะคะ เบาะคู่หน้าสองตัวนี้เลยนะคะ ก็จะสามารถปรับไฟฟ้าได้ทั้งสองตัวเลยนะคะ แล้วก็พวงมาลัยมาดูกันที่พวงมาลัยบ้างนะคะ พวงมาลัยตัวนี้นะคะ จะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ พร้อมกับลายไม้นะคะ แล้วก็เป็นพวงมาลัย Multi-Function ด้วยนะคะ ตัวนี้ควบคุมเสียงบนพวงมาลัยได้เลยนะคะ จะมี Paddle Shift นะคะ มี Cruise Control นะคะ พวงมาลัยนะคะ ตัวนี้สามารถปรับได้ทั้งสูงต่ำเข้าและออกนะคะ ได้ตามสไตล์ของคนขับเลย สำหรับเรือนไมล์นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นแบบอนาล็อกเรืองแสงนะคะ เลขไมล์นะคะของ Toyota Fortuner Legender คันนี้อ่าอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ซึ่งใช้งานน้อยมากๆนะคะ เป็นรุ่นน้องป้ายแดงเลยนะคะ ใครได้ไปคุ้มมากๆนะคะ แถมประหยัดเงินไปเกือบ สองแสน บาทเลยนะคะ ต่อไปค่ะมาดูที่คอนโซลกันบ้างนะคะ คอนโซลหน้าตัวนี้นะคะ จะเป็นบุนุ่มนะคะ หุ้มหนังสีดำเป็นอย่างดีเลยตัวนี้นะคะ แล้วก็คันนี้นะคะจะมีลำโพง เจ บี แอล นะคะ จะเป็นลำโพง เจ บี แอล รอบคันเลยนะคะ ถึง เก้า จุดเลยนะคะสำหรับด้านขวาของทางด้านพวงมาลัย Fortuner คันนี้นะคะอ่าก็จะมีปุ่ม Start นะคะ อยู่ด้านนี้นะคะ มีระบบ Park Sensor นะคะ แล้วก็มีระบบเปิดปิดฝาท้ายไฟฟ้านะคะ ที่สั่งการได้จากด้านหน้านะคะ แล้วก็จะมีที่วางแก้วน้ำนะคะ ที่ที่สามารถเปิดปิดนะคะ ได้ตามความต้องการเลยนะคะ มาต่อที่หน้าจอกันเลยนะคะ หน้าจอตัวนี้นะคะจะเป็นหน้าจอแบบ Touch Screen นะคะ ขนาด เก้า นิ้วนะคะ ตัวนี้นะคะสามารถรองรับ Apple CarPlay นะคะ Android นะคะ Bluetooth นะคะ เชื่อมต่อได้ทุกความบันเทิงได้อย่างอิสระเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะมาพร้อมกับระบบ T-Connect นะคะ มีกล้องรอบคันนะคะ สามารถแสดงผลได้ที่นี่เลยนะคะ พร้อมมุมมองแบบ สาม ดี นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ตัวนี้สามารถสั่งงานด้วยเสียงได้ด้วยนะคะ แล้วก็แอร์ค่ะ ตัวนี้ แอร์ตัวนี้นะคะ ปรับ control นะคะ แบบ auto เลยนะคะ ตกแต่งตรงนี้จะเป็นสีดำ สีดำเงานะคะ ตรงนี้มีช่องไฟนะคะ ตรงนี้ขนาด สิบสอง โวลต์ หนึ่งจุดนะคะ แล้วก็จะมีการปรับระบบนะคะ ขับเคลื่อนสี่ล้อได้ที่ตรงนี้เลยนะคะ ต่อกันที่ด้านล่างกันบ้างนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นแท่นชาร์จแบตนะคะ หรือว่าแท่นชาร์จอุปกรณ์ไร้สายนะคะ ตรงนี้นะคะสามารถวางแล้วก็ชาร์จได้เลยนะคะ เลื่อนลงมาอีกนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นที่วางแก้วนะคะ ที่วางแก้วสามารถวางแก้วใบใหญ่ๆนะคะ ได้ทั้งสองใบเลยนะคะ แล้วก็มาถึงตรงเกียร์มั่งค่ะตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ แบบหก สปีดนะคะ ตัวนี้หัวเกียร์ด้านบนนะคะ จะหุ้มหนังนะคะ ฐานเกียร์ตรงนี้นะคะ จะตกแต่งด้วยลายไม้นะคะ ที่เรียกว่า Galaxy Black เลยนะคะ ซึ่งเพิ่มความดูดีให้กับตัวรถมากๆค่ะสำหรับด้านล่างตรงนี้นะคะ เลื่อนลงมาอีกหน่อยนะคะ ก็จะเป็นโหมดการใช้งานนะคะ จะเป็นโหมดการขับขี่นะคะ สามารถปรับได้ทั้งหมด สาม โหมดเลยนะคะ ก็จะมี Eco Mode นะคะ Normal นะคะ แล้วก็โหมด Sport นะคะ ได้ทั้งหมด สาม โหมดนะคะ แล้วก็มาถึงด้านบนมาดูด้านบนกันบ้างนะคะ จะเป็นกระจกมองหลังนะคะ ปรับลดแสงสะท้อนแบบอัตโนมัตินี่เลยตรงนี้เลยนะคะ ที่บังแดดนะคะ ด้านบนนะคะ เปิดปิดนะคะ จะเปิดปิดได้นะคะ มีไฟอัตโนมัตินะคะ ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ ดวงไฟตรงนี้นะคะก็จะเป็นดวงไฟสีขาวนะคะก็ปรับโหมดการใช้งานได้ปกติ ค่ะแล้วก็มาดูกันที่ ช่องเก็บของกันบ้าง นะคะช่องเก็บของตรงนี้ก็จะเป็นช่องเก็บของอเนกประสงค์เลย แผงประตูตรงนี้ฝั่งคนขับก็จะมีเปิดปิด กระจกมองข้างออโต้นะคะแล้วก็จะมีกระจกปรับออโต้ขึ้นลงนะคะเป็นออโต้ทั้งสี่บานเลย ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันที่แถวสองกันบ้างนะคะแถวสองตัวนี้นะคะก็จะมีความกว้างสบายนะคะและและอีกอย่างนะคะเราสามารถปรับช่องแอร์นะคะตรงนี้นะคะแล้วก็ปรับโหมดการใช้งานของแอร์นะคะได้จากที่แถวสองเลยนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะตัวนี้นะคะก็จะมีช่องต่ออุปกรณ์ไฟฟ้าด้วยนะคะจะเป็นช่อง USB นะคะตรงนี้ด้านหลังสองจุดเลยนะคะแล้วก็จะมีแล้วก็จะมีตัวเสริมเข้ามานะคะคือช่องต่ออุปกรณ์ไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะคะตัวนี้หนึ่งร้อยวัตต์นะคะตัวนี้หนึ่งร้อยวัตต์นะคะมีมาให้หนึ่งจุดนะคะสามารถเสียบคอม นะคะหรือโน้ตบุ๊กอะไรก็ได้นะคะสามารถนั่งทำงานได้ด้านหลังเลยนะคะเบาะกลางตัวนี้ นะคะก็จะมีช่องวางแก้วนะคะตรงนี้เลยนะคะ เพิ่มความสะดวกสบายให้กับคนนั่งแถวสอง ด้วยนะคะแล้วก็เบาะแถวสองนะคะพับได้ง่ายนะคะจะมีการแบ่งส่วนนะคะแบ่งส่วนแบบหกสิบกับสี่สิบนะคะสามารถขึ้นลงได้สะดวกเดี๋ยวเราจะมาทำการ พับเบาะกันนะคะ ง่ายได้แบบนี้เลยนะคะสำหรับการพับเบาะนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปต่อกันที่เบาะแถวสามกันนะคะเบาะแถวสามนะคะจะมีความแตกต่างกับตัวเบาะนะคะเบาะแถวสองจะเป็นปรับแบ่งส่วนแบบหกสิบ สี่สิบนะคะแล้วส่วนแถวสามนะคะจะแบ่งส่วนแบบห้าสิบ ห้าสิบนะคะสามารถปรับเอนและพับเก็บได้นะคะตามแบบ Fortuner รุ่นรุ่นก่อนๆเลยนะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะมีแอร์หลังมาให้ด้วยนะคะตรงนี้เลยนะคะแล้วก็มีที่วางแก้วนะคะด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะคะ เบาะแถวสามนะคะนั่งสบายเช่นเดียวกันนะคะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่เครื่องยนต์ของ Toyota Fortuner Legender สี่ ดับเบิลยู ดี นะคะปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้กันบ้างนะคะตัวนี้นะคะขนาดเครื่องยนต์นะคะจะเป็นขนาดเครื่องยนต์ใหม่ สองจุดแปด ลิตรให้กำลังแรงม้านะคะสูงสุดถึง สองร้อยสี่ แรงม้านะคะพร้อมแรงบิดที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรในช่วงความเร็วรอบเครื่องยนต์นะคะตั้งแต่ หนึ่งพันหกร้อย ถึง สองพันแปดร้อย รอบต่อนาทีนะคะตัวนี้ประหยัดน้ำมันมากขึ้นนะคะพร้อมเพิ่มสมรรถนะนะคะให้ดีขึ้นต่อการใช้งาน ค่ะแล้วก็มาถึงช่วงท้ายคลิปกันแล้วนะคะ ท้ายคลิปนี้นะคะเราจะมาเปิดค่าตัวราคา Toyota Fortuner ตัวนี้นะคะ Toyota Fortuner Legender นะคะ สองจุดแปด นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวขับ สี่ นะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด รถใหม่ๆเลยนะคะ ราคาคันนี้นะคะอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นแปดพัน นะคะ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นแปดพัน เท่านั้นเองนะคะ ซึ่งไม่แพงเลยนะคะ เพราะว่ารถเทียบเท่ากับป้ายแดงได้เลยนะคะค่ะ แล้วก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยู่ต่างจังหวัดหรือไม่มีเวลามาดูนะคะ ตรงนี้เป็นโปรโมชั่นของเราเลยนะคะ ของเรามีบริการขับรถไปให้ลูกค้าดูนะคะ ถึงที่เลยจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่นะคะ แล้วก็ส่งมอบรถให้ลูกค้าถึงบ้านกันเลยทีเดียวนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจติดต่อรีบจองรีบคุยกันเข้ามาเนาะติดต่อได้ทางช่องทางนี้เลยนะคะที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ แปด สอง ห้า แปด เจ็ด ย้ำอีกทีนะคะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ แปด สอง ห้า แปด เจ็ด นะคะ ตัวนี้นะคะยังมีรับประกันศูนย์นะคะ อยู่ลูกค้าท่านใดได้ไปนะคะ ก็เหมือนได้ป้ายแดงไปเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้นะคะ ฝาก Toyota Fortuner คันนี้ไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ